วันนี้นะฮะเราจะมาอธิบายความแตกต่าง ระหว่างเนื้อหมูขุนธรรมดานะฮะกับเนื้อหมูที่เลี้ยงแบบ หมูหลุมนะว่ามันต่างกันยังไงทำไมความอร่อยของเนื้อมันถึงต่างกันคุณภาพของเนื้อมันถึงต่างกันนะฮะ อันดับแรกเราจะมาดูเนื้อหมูขุนทั่วไปกันก่อนนะฮะ ลักษณะการเลี้ยงหมูในบ้านเรานะฮะการขุนหมูทั่วไปนั่นก็คือการ ทำคอกแบบ เทพื้นปูนนะฮะ หมูอ่ะจะเป็นหมูที่คัดสายพันธุ์มาแล้วนะฮะแล้วมานำลงขุนนำมาลงมาเลี้ยงในคอกนะฮะ โดยที่เทพื้นปูนไว้แล้วหมูก็จะถูกจำกัดนะฮะพื้นที่ หมูจะมีหน้าที่กินและก็นอนนะฮะ ธรรมชาติของหมูนะฮะหรือว่าสัตว์ทั่วไปนะถ้ากินแล้วนอน นะฮะมันก็จะอ้วนนะไขมันจะเยอะ นะฮะถ้าจะทำให้เนื้อไม่มีไขมันนั่นก็คือการต้อง เบิร์นไขมันนะฮะหรือพูดง่ายคือให้เขาได้ รีดไขมันออกนะฮะแต่การเลี้ยงหมูขุนทั่วไปมันไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เพราะด้วยพื้นที่ คอกเลี้ยงเล้าเลี้ยงนะฮะพื้นที่สำหรับหมูอยู่มันค่อนข้างที่จำกัด นะฮะก็เลยทำให้ไม่สามารถเบิร์นไขมันหมูได้แบบธรรมชาติ วิธีที่ใช้นะฮะที่เขาใช้นั่นก็คือ การผลิตอาหารสัตว์ที่สามารถ ให้ เนื้อนะฮะลดไขมันให้เนื้อนะฮะ เหมือนกับคนที่ไปออกกำลังกายเข้าฟิตเนสนะฮะแล้วอยากให้กล้ามใหญ่เขาก็จะ ทานอาหารเสริมหรือว่าฉีดพวกอาหาร บำรุงเข้าไปเพื่อให้ มีมัดกล้ามมีเนื้อที่ ใหญ่นะฮะที่ดูดีนะฮะ นี่คือการได้มาของเนื้อกระบวนการการได้มาของเนื้อหมูขุนทั่วไปนะฮะทำให้เนื้อที่ได้ มันจะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติมากนักนะอร่อย แต่มันจะ ไม่เหมือนธรรมชาติ 100% ทีนี้มาดูหมูหลุมเนื้อที่ได้จากหมูหลุมนะฮะหมูหลุมก็จะเป็น ระบบการเลี้ยงคล้ายๆกับหมูขุนทั่วไป นั่นก็คือนำหมูมาเลี้ยงในคอก ในกรงนะก็มีที่กั้นเหมือนกัน กับการขุนระบบฟาร์มทั่วไปของบ้านเรานะ แต่หมูหลุมเนี่ยพื้นเขาจะไม่เทนะฮะเขาจะมีวัสดุ มารองพื้นส่วนมากก็จะเป็นพวกแกลบพวกเศษใบไม้พวก อะไรหลายๆอย่างที่มันสามารถเอาไว้ซับขี้ซับเยี่ยวนะให้กับหมูนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะเป็นสถานที่ให้หมูได้แบบ ระเบิดพลังฮะธรรมชาติของหมูเนี่ยมันจะเป็นนักทำลายล้าง มันจะชอบออกกำลังกาย มันจะชอบดูดชอบดันชอบขุดชอบอะไรเยอะแยะเลยฮะ หมูอ่ะถ้ามันอยู่กับสภาพคอกอย่างนั้นนะฮะมันจะ ได้ระเบิดพลังออกมา มันจะได้เบิร์นไขมันนะฮะ มันจะได้ออกกำลังกาย มันจะมีความสุขนะฮะฉะนั้นเนื้อที่ได้ จากหมูหลุมฮะมันจะเป็นเนื้อแบบธรรมชาตินะฮะ มันจะเป็นการเบิร์นไขมันออกนะฮะแล้วก็ได้เนื้อแบบธรรมชาติ เนื้อที่ได้มันจึงอร่อยเป็นพิเศษนะฮะต่างจากเนื้อหมูขุนทั่วไปนะฮะใครที่ได้ลองชิมลองทานนะฮะจะรู้จะเข้าใจเลยว่าระหว่างเนื้อหมูหลุมกับเนื้อหมูขุนทั่วไปมันต่างกันอย่างไรและอร่อยต่างกันมากแค่ไหนนะครับผม